สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ผึ้งน้อยชวนเกล้าผมนะคะ มาดูทรงนี้กันนะคะ สวยไม่มาก ท่ายากก็ไม่เยอะนะคะ เงินก็น้อย <laughs> คืองงนะคะ มาดูกันเลยค่ะ 3 4พูดมากนะคะ งงนะคะ หญิงๆทั้งหลายงงค่ะ พูดทำไมนะใช่ไหมคะ <laughs> สวยงามค่ะ สวยงาม ง่ายๆ เรียบๆนะคะ ทรงรับปริญญาได้นะคะ ทรงนี้ก็แค่เอา accessory ออกไปก็คือจบเลยนะคะ สวยๆ เรียบๆ งานมั่นงานแต่งงานก็ได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เดียนด้วยนะคะ เดียนจะได้มีกำลังใจนะคะ ก่อนอื่นนะคะ หวีผมให้เรียบแล้วก็มัดผมนะคะ โอ้ยป้าเขาไม่ได้หวีให้ดูก่อนนะคะ มัดผมให้เรียบเสร็จมันมีหางเราก็ทำการยีผมแล้วก็ทำม้วนเห็นไหมพยายามม้วนให้มันกลมๆที่สุด ม้วนที่มันกลมๆที่สุด ม้วนเสร็จแล้วก็ม้วนครึ่งของช่อนะคะ เสร็จ ข้างหลังเนี่ยเอ้ยขอโทษค่ะปลายอ่ะเราก็มัดปลายแล้วเราก็เอามาแค่นี้เอง <laughs> ขี้เกียจพูดดูเอาเองนะคะ คือสวยงามมากเลยหญิง อันนี้คือเสร็จแล้วนะ เตรียมปรบมือก่อน แค่นี้เองที่เหลือเราก็แค่คลี่คลี่แล้วก็ปิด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 ตรงไหนที่มันไม่ดีก็เอากิ๊บเสียบกิ๊บ หนีบเอาสเปรย์อัดเอาสเปรย์ฉีดแค่นั้นเองค่ะ ขั้นตอนก็คือหวีผมให้เรียบเรียบแล้วก็มัดผมด้วยความประณีตแค่นั้นเองนะคะ ที่เหลือก็เป็นหาง ครึ่งหนึ่งก็ทำการยีผมแล้วก็เป็นก้อนๆอีกครึ่งหนึ่งก็ทำการ มัดตรงปลายแล้วก็ขึ้นลงแค่นี้เองคือเสร็จแล้วค่ะ ตรงนี้คือเสร็จแล้วอ่ะหญิง คือแต่งหน้านี่นานกว่า แต่งหน้านี้นานกว่าทำผมนี่คือเสร็จแล้ว งานรับปริญญาได้งานบวชได้งานมั่นได้ง่ายๆแค่นี้เองจบ แค่นี้เองจบคนสวยไม่สวยหน้ากว้างหน้าแบนหน้าเรียวหน้าสวยหน้าผู้ดีไฮโซ หรืออะไรยังไงสาวบ้านนาบ้านไร่ทำได้สวยจบ จบ เลิศมากเนี่ยทรงนี้เป็นทรงที่ไม่ต้องพิถีพิถันอะไรมากนะคะ ถ้าเกิดคุณจะโชว์ผมดำขลัำก็ไม่ต้องติดอะไรแค่นี้ก็สวยเลิศแล้วเอาอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าเฮ้ยอยากจะมีลูกเล่นหน่อยนึงก็ติดได้นะคะ เป็นช่อ ดอก ก็ได้นะคะ ดอกรักดอกไม่ใช่ดอกรักพูดผิดสิดอกพุดดอกมะลิอะไรเงี้ยที่เขาร้อยๆนะคะ เอามารวบก็ได้ก็สวยงามดีนะคะ สวยงามดีนะคะ งานรับปริญญาก็ได้สวยงามมาก ทรงนี้จะเป็นทรงปิดเหม่งอย่างนี้นะไม่ได้เปิดแต่ถ้าคุณอยากจะเปิดก็เปิดได้นะ เปิดได้แต่ก็อยากเบื่อแล้วเผื่อบางคนเบื่อแล้วก็เอาปิดเหม่งอย่างนี้ให้มันเป็นแบบนี้เห็นไหมมันสวยงามมากเลยนะคะหญิง ปิดอย่างนี้สวยงามมากเลยนะคะ แค่นี้เองหญิงคือมัน เสร็จแล้วตบมืออีกรอบนึง